ห้ามพลาดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดในรอบปีของ Airdog นวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศระดับโลก
นวัต ลดจัดหนัก 30%
ยิ่งช่วงนี้มลภาวะทางอากาศเต็มไปหมด ต้องมีตัวช่วยดีๆ อย่าง Airdog ปกป้องเราจากสิ่งสกปรกในอากาศได้ 99.99%เลยนะ
รุ่น Airdog X3
เหมาะแก่การฟอกอากาศในห้องนอนสุดๆสำหรับห้องขนาด
ขยับมาที่ Airdog X5
40-65 ตารางเมตร
สะดวกปลอดภัยเพราะ
ประหยัดฟิลเตอร์ของ Airdog สามารถถอดล้างใช้ซ้ำได้ตลอดอายุการใช้งานเลย
เขา เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้
5-10 ปี
โดยไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่
เจ๋งเวอร์
ที่สำคัญใครป่วยในบ้านก็ไม่แพร่เชื้อต่อ เพราะ Airdog ฟอกอากาศได้เร็วมากฆ่าเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99%
มาก รุ่น Airdog X8 Pro สำหรับขนาดห้อง
สำหรับ
80-100 ตารางเมตร ฟอกอากาศบริสุทธิ์ได้ภายใน 18 นาทีเท่านั้น
สำหรับใครที่เดินทางออกไปด้านนอก
แนะนำรุ่นนี้เลย
Fit Air Necklace
เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา
ดีไซน์สวยเรียบหรู ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
รุ่น Fit Air
กรองฝุ่น PM 2.5
ไวรัส แบคทีเรีย ออกไปด้านนอกได้แบบเชิด
ไม่ต้องกลัวสิ่งสกปรกทางอากาศอีกต่อไป
ๆและ Airdog Mini
สามารถพับเก็บ
และหิ้วได้แบบนี้เลย
และที่สำคัญโปรโมชั่นเด็ดที่ห้ามพลาดเลยก็คือ 6.6 นี้
เขาลดสูงสุดถึง 30%
และเมื่อซื้อครบ 30,000 บาท
แถมฟรีร่ม1คันไปเลย
โปรโมชั่นเฉพาะที่ Shopee Lazada เท่านั้นนะ